จ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนสิไปไสตาทอง
จะกลับบ้าน <laughs> เดี๋ยวกรุงเทพฯก่อน
สิเข้ากรุงเทพฯเนาะจ้าเนาะ นี่ เตรียม ยายสิออกจากพิจิตรก็สิไปกรุงเทพฯ จังว่ายายสิได้ไปเฮือนเนาะจ้าเนาะ ยายสิรีวิวให้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะจ้า แฟนคลับทุกผู้ทุกคนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายนี่ด้วยจ้า ไปสาวเฮา แต่งตัว <laughs> โอ้ย ลูกสาวก็แต่งเขาพุ่น กำลังเตรียม สปูดเพิ่นกำลังเฮ็ดกิน ยายก็จะไปก่อนเนาะจ้าเนาะ จ้าเด้อ มาหม่องรถทัวร์แล้ว ตาทองจะเข้ากรุงเทพฯเด้อจ้า รถทัวร์ออกจากพิจิตรแล้วเข้ากรุงเทพฯ เข้ามาแล้ว เนาะ เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว ออกจากพิจิตรแล้วเด้อจ้าเด้อ ยายออกจากพิจิตร 5 โมงเช้า สิฮอดหม่องอยู่จักโมงเนาะพี่น้องเอ้ย ยายก็สิรีวิวไปให้เบิ่งเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ ไปที่รถทัวร์ มีขนมกับน้ำ เนาะ ยังบ่ทันเข้ากรุงเทพฯ รถติดอยู่ หม่องใดนะเฒ่า ฮู้บ่นี่ บ่ฮู้ ยังบ่เห็นป้าย ดอกคูณงามเนาะพี่น้องเนาะ ให้สายทางนี่ โอ้ย เจ้า เจ้า เห็นว่าบ้านคนอยู่ในภูเขาเนาะ อยู่จอมดอยพี่น้องเอ้ย ยายว่าแต่บ้านคน ว่าแต่ละวัด <laughs> วัดอยู่เทิงภูเขาเนาะจ้ะเนาะ เป็นวัด
เขาน้อย
เขาน้อยเด้อ อยู่เทิงภูเขาวัด เพราะว่าแต่บ้านคน มันมีต้นบอก บ้านเฮาเขาเอิ้นต้นอิหยังวะเสา ต้นปราสาทเนาะ คนไทยเขาเอิ้นต้นหยังบุ พี่น้องเบิ่งวิวเด้อจ้าเด้อ วิวภูเขา ค่ะ ภูเขาจะกั้นขวางหน้า แดดกล้าแดดร้อนสิ่งใด พี่จะไปหาเธอจนได้ ได้พี่จะไปหานาง ภูเขางามๆ นะจ๊ะ ลงซื้อกินสิอยากเด้อจ้าเด้อ จ้า ซื้อลูกชิ้นกิน ลงมาทำธุระ <laughs> 20 นาทีพุ้นนะ พี่น้อง รถเขาขี่ของเต็มเลย ข้างหลัง ข้างหลังเสีย ฮอดบางปะอินแล้ว บางปะอิน บ่ชัวร์เพิ่นเอาบางปะอินจ้า แล้วเบิ่งสิฮอดหม่องอยู่จักโมง
นครค่ะ ประตูกลางเลยนะคะ
นคร
เลยค่ะ
นคร แล้วเบิ่งยายสำโรงจักโมง แต่เบิ่งเด้อ เออ ฝนตก อันนี้เนาะจ้าเนาะ พี่น้อง ใกล้สิเข้าหมอชิต พี่น้อง ฮอดแล้ว ก็ปล่อยลงหมด ทางรถทัวร์ เข้าหมอชิตแล้ว ฮอดหมอชิตแล้วจ้ะ เตรียมลงจากรถ น้อง ฮอดหมอชิตแล้ว หมอชิตแล้ว รถใหญ่ลงมา เอาลายละเอ้ย ไป ฮอดที่หมายแล้วเด้อจ้าเด้อ <laughs> เอาบัดนี้ยายก็สิจบคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ก็ชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า ยายรักพี่น้องเด้อจ้า จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้า ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน จุ๊บจุ๊บ ไป พี่น้อง ยายมาฮอดเฮือนแล้ว ฝนกุ่มบ่เซาเด้อจ้าเด้อ บรรยากาศดีดีดี ฝนตกสุดทาง นี่กำลังแต่ริน รินลงมานี่จ้ะ ฮอดเฮือนแล้ว ริน รินแล้ว เห็นบ่ เปียกไปหมดเลย ฝนตกไปเช้าวังนี้ก็รินต่อ อาจารย์เนาะ ยายจบคลิปแล้วแหละ หากยายให้เบิ่งบรรยากาศฝนริน <laughs>